สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับวันที่ 26 ธันวาคมครับศึกพรีเมียร์ลีกครับกลับมาเตะครับแล้วก็ 5 ลีกใหญ่ครับกลับมาเตะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเลยคัดมาให้ทั้งหมด 7 คู่อย่างเช่นเคยครับคู่แรกครับเป็นทางด้านแมนซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเอเวอร์ตันครับคู่ที่2ครับเป็นทางด้านเชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านฟูแล่มคู่ที่3ครับเป็นทางด้านฟอเรสต์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่ที่4ครับเป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านแอสตันวิลล่าคู่ที่5ครับเป็นทางด้านวูลแฮมป์ตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่ที่6ครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้คู่ที่7ครับจะเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเบอร์ลี่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเราส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียวสามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมปีใหม่ครับแจกเสื้อกีฬาพรีเมียมกระเป๋านาฬิกาลำโพงและอื่นๆอีกมากมายครับใครสนใจครับจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านแมนซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเอเวอร์ตันครับคู่นี้ครับเตะกันตอนทุ่มครึ่งครับที่สนามเอติฮัดสเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับ -1.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับแมนซิตี้ครับชนะ 4 ครับและเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับแมนซิตี้ครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้แบบสบายๆครับที่2-0 ตารางคะแนนล่าสุดครับแมนซิตี้ครับแข่ง 17 ครับชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 6 ได้ 29 เสีย 25 มี 27 คะแนนอยู่ที่ 7 ของตารางส่วนด้านเอเวอร์ตันครับแข่ง 16 ครับชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 6 ได้ 14 เสีย 21 มี 16 คะแนนอยู่ที่ 15 ของตาราง วันนี้ครับแมนซิตี้ครับมาในแผน 3-2-4-1 ครับมีทางด้านฮาแลนด์ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านกิริตครับกับซิลวาครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุก ส่วนนั้นเอเวอร์ตันครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีทางด้านอิลิมานครับเลวินครับแล้วก็แฮร์ริสันครับยืนเป็น3ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับออกไปโดนแอสตันวิลล่าเฉือนเอาชนะมาได้ที่2-1 ส่วนด้านเอเวอร์ตันครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านยันเสมอเชลซีไว้ได้ครับที่0-0คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับกำลังอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับและเป็นช่วงที่แย่ที่สุดครับ12 นัดครับชนะแค่นัดเดียวครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับเท่าที่ผมดูมาครับฟอร์มกำลังจะดีขึ้นครับยิ่งนัดล่าสุดที่เจอกับทางด้านเชลซีครับถือว่าเล่นได้ดีมากครับเกมรับครับเป็นระบบครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับคงยิงไม่ถึงในฟอร์มแบบนี้ครับหรือไม่ก็จบด้วยเสมอแบ่งแต้มกันไปด้วยซ้ำครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 1-1 ครับคู่ที่2ครับเป็นทางด้านเชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านฟูลแลมครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 4 ทุ่มตรงครับที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ แฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ 1/1.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับเชลซีครับชนะ 3 ครับฟูแล่มชนะ 1 ครับและเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับเชลซีครับเปิดบ้านเอาชนะไปที่1-0 ตารางคะแนนล่าสุดครับเชลซีครับแข่ง 17 ครับชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 2 ได้ 37 เสีย 19 มี 35 คะแนนอยู่ที่ 2 ของตารางส่วนนั้นฟูแล่มครับแข่ง 17 ครับชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 4 ได้ 24 เสีย 22 มี 25 คะแนนอยู่ที่ 9 ของตารางวันนี้ครับเชลซีครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านแจ็คสันครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านซานโชครับกับเนโต้ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกส่วนนั้นฟูแล่มครับมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับมีทางด้านมูดิกครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านอีวอบี้ครับกับวิสซันครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเชลซีครับชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดครับออกไปเสมอเอเวอร์ตันมาแบบไม่มีสกอร์ครับที่0-0 ส่วนด้านฟูลแลมครับชนะ 1 เสมอ 4 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอเซาท์แฮมป์ตันไปแบบไม่มีสกอร์เช่นเดียวกันครับที่0-0 คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับฟอร์มดีกว่าเยอะครับนัดล่าสุดครับถึงแม้จะไปสะดุดเสมอมาก็ตามครับแต่วันนี้ครับได้เล่นในบ้านครับและทีมเยือนครับยังฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ครับวันนี้ครับคงมีแต้มออกไปได้ยากครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 ครับคู่ที่ 3 ครับเป็นทางด้านฟอเรสต์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 4 ทุ่มตรงครับที่สนามซิตี้กราวด์ครับแฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับต่อเสมอสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับฟอเรสต์ครับชนะ 1 ครับสเปอร์ชนะ 4 ครับและนัดล่าสุดครับสเปอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่3-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับฟอเรสต์ครับแข่ง 17 ครับชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 4 ได้ 23 เสีย 19 มี 31 คะแนนอยู่ที่ 4 ของตาราง ส่วนนั้นสเปอร์ครับแข่ง 17 ครับชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 8 ได้ 39 เสีย 25 มี 23 คะแนนอยู่ที่ 11 ของตารางวันนี้ครับฟอเรสต์ครับมาในแผน 3-4-3 ครับมีทางด้านโอดอยครับกับกรีนวูดครับแล้วก็เอลังกาครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนนั้นสเปอร์ครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านโซลังกี้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านซอนฮึงมินครับกับคูรูเชฟกี้ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านฟอเรสต์ครับชนะ 4 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะเบนฟอร์ดมาได้ที่2-0 ครับส่วนทางด้านสเปอร์ครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปแบบสุดมันครับที่6-3 วันนี้ครับเจ้าบ้านครับจะไม่มีทางด้านโดมินเกสครับที่ติดโทษแบนครับส่วนด้านสเปอร์ครับก็มีตัวเจ็บครับอย่างโรเมโรครับเบนเดวิดครับที่ลงสนามไม่ได้ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าทีมเยือนครับมีสิทธิ์เก็บ3แต้มกลับบ้านอย่างแน่นอนครับจากฟอร์มที่เล่นกับลิเวอร์พูลมาครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-1 หรือไม่ก็ 3-1 ครับคู่ที่ 4 ครับเป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านแอสตันวิลล่าครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 4 ทุ่มตรงครับที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คแฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ 0.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับนิวคาสเซิลครับชนะ 3 ครับแอสตันวิลล่าชนะ 1 และเสมอกันไป 1 เกม นัดล่าสุดครับแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านแพ้ไปที่ 3-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับนิวคาสเซิลครับแข่ง 17 ครับชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 5 ได้ 27 เสีย 21 มี 26 คะแนนอยู่ที่ 8 ของตาราง ส่วนด้านแอสตันวิลล่าครับแข่ง 17 ครับชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 5 ได้ 26 เสีย 26 มี 28 คะแนนอยู่ที่ 6 ของตาราง วันนี้ครับนิวคาสเซิลครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีให้ด้านโกดอนครับมีให้ด้านอีซักครับแล้วก็เมอร์ฟี่ครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้านแอสตันวิลล่าครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีให้ด้านดูรันครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วมีทางด้านโรเจอร์ครับกับแม็กกินครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุก ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับออกไปถล่มอิปสวิตมาแบบสบายๆครับที่ 4-0 ส่วนด้านแอสตันวิลล่าครับชนะ 4 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแมนซิตี้มาได้ที่2-1 คู่นี้ครับฟอร์มดีทั้งคู่ครับเจ้าบ้านครับ3นัดล่าสุดครับโชว์ฟอร์มเก่งครับชนะรวดทั้ง3นัดครับและยิงคู่แข่งเกิน2ลูกขึ้นทั้ง3นัดครับส่วนด้านแอสตันวิลล่าครับนัดล่าสุดครับก็เฉือนเอาชนะแมนซิตี้มาได้ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับได้เปรียบครับน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 ครับคู่ที่ 5 ครับไปทางด้านวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับเตะกันตอนเที่ยงคืนครึ่งครับที่สนามโมโนมิลครับแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับลบ 0.5/1 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับวูฟแฮมตันครับชนะ 1 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะ 4 ครับนัดล่าสุดครับวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบไม่น่าแพ้ครับที่ 4-3 ตารางคะแนนล่าสุดครับวูฟแฮมตันครับแข่ง 17 ครับชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 11 ได้ 27 เสีย 40 มี 12 คะแนนอยู่ที่ 18 ของตาราง ส่วนด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแข่ง 17 ครับชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 7 ได้ 21 เสีย 22 มี 22 คะแนนอยู่ที่ 13 ของตาราง วันนี้ครับวูฟแฮมตันครับมาในแผน 3-4-2-1 ครับมีทางด้านลาเชนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านกุนย่าครับกับเกเรสครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุก ส่วนด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาในแผน 3-4-3 ครับมีทางด้านเซิร์กซี่ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านบูโน่ครับกับอามัดครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านวูฟแฮมตันครับชนะ 1 แพ้ 4 นัดล่าสุดครับออกไปอัดเลสเตอร์ซิตี้มาแบบสบายๆครับที่ 3-0 ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับแพ้คาบ้านให้กับบอร์นมัธครับไปถึง 3-0 คู่นี้ครับสูสีกันมากครับเจ้าบ้านครับ 5 นัดล่าสุดครับชนะแค่นัดเดียวครับส่วนด้านทีมเยือนครับก็ยังมีปัญหาอีกเยอะครับทั้งตัวนักเตะครับทั้งระบบการเล่นครับและก็ความเข้าใจกันในทีมครับ กับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ามันเยอะไปครับผมมองว่าวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังมีปัญหาเดิมๆอยู่อีกครับฟอร์มไม่ลงตัวครับไม่เข้าใจกันในระบบครับเหมือนเดิมครับหรือไม่วันนี้ก็ถึงอาจแพ้เลยด้วยซ้ำครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 0-0 หรือไม่ก็ 1-0 ครับคู่ที่ 6 ครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตี 3ตรงครับที่สนามแอนฟิลด์แฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ -2.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับชนะ 5 เกมรวดเลยครับนัดล่าสุดครับลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่3-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับลิเวอร์พูลครับแข่ง 16 ครับชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 1 ได้ 37 เสีย 16 มี 39 คะแนนอยู่ที่ 1 ของตารางส่วนด้านเลสเตอร์ครับแข่ง 17 ครับชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 9 ได้ 21 เสีย 37 มี 14 คะแนนอยู่ที่ 17 ของตาราง วันนี้ครับลิเวอร์พูลครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านหลุยส์ดิอาร์ตครับยืนเป็นหน้าเป้าครับมีด้านโดดี้ครับกับซาร่าครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุก ส่วนด้านเลสเตอร์ครับมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับมีทางด้านเจมมี่วาร์ดี้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านมาวินดีดี้ครับกับอาฮิวครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุกคู่นี้ครับเจ้าบ้านครับฟอร์มดีมากครับ17 นัดในลีกครับแพ้ไปแค่นัดเดียวครับและชนะถึง 12 เกมครับนัดล่าสุดครับก็ไปอัดสเปอร์มาได้อีกครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับฟอร์มสวนทางกันมากครับ17 เกมล่าสุดในลีกครับชนะได้แค่ 3 เกมครับนัดล่าสุดครับก็โดนอัดคาบ้านไปถึง3-0ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านชนะอย่างแน่นอนครับแต่คงยิงไม่ถึงครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 ครับคู่สุดท้ายครับเราไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่ระหว่างทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเบอร์ลี่ครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 4 ทุ่มตรงครับที่สนามรามอนเลนครับแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อเสมอสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับเชฟฟิลด์ครับชนะ 2 ครับเบอร์ลี่ชนะ 3 นัดล่าสุดครับเชฟฟิลด์ครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสู้ไม่ได้เลยครับที่4-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับเชฟฟิลด์ครับแข่ง 22 ครับชนะ 15 เสมอ 5 แพ้ 2 ได้ 32 เสีย 11 มี 48 คะแนนอยู่ที่ 1 ของตาราง ส่วนทางด้านเบอร์ลี่ครับแข่ง 22 ครับชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ 2 ได้ 28 เสีย 9 มี 44 คะแนนอยู่ที่ 3 ของตารางวันนี้ครับเชฟฟิลด์ครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านคิฟฟี่มัวครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านฮาร์เมอร์ครับกับซักกี้ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุกส่วนด้านเบอร์ลี่ครับมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับมีทางด้านเฟมมิงครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านเมลี่ครับกับแอนโทนีครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ครับชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะคาร์ดิฟมาได้ที่2-0 ส่วนด้านเบอร์ลี่ครับชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะวอตฟอร์ดมาได้ที่2-1 คู่นี้ครับสูสีกันมากครับทั้ง 2 ทีมครับมีตัวเจ็บพอๆกันครับและฟอร์มก็ใกล้เคียงกันมากครับคู่นี้ครับกำลังลุ้นขึ้นชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกครับทั้งคู่ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าบ้านใครบ้านมันครับคู่นี้ครับยิงกันมันแน่นอนครับ สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 ครับสรุปแนวทางทีเด็ดเฮียปั้นวันนี้ครับคู่แรกครับไปทางด้านเอเวอร์ตันครับคู่ที่2ครับไปทางด้านเชลซีคู่ที่3ครับไปทางด้านท็อตแนมทอสเปอร์คู่ที่4ครับไปทางด้านนิวคาสเซิลคู่ที่5ครับไปทางด้านวูฟแฮมตัน คู่ที่6ครับไปทางด้านเลสเตอร์ซิตี้และคู่ที่7ครับไปทางด้านกำแพงสูง 2.5 ได้เลยครับส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องหรือว่าอยากได้ตัว VIP จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ